เฮ้ย โห นี่แน่ หนักชะมัด
เอ๊ะ โอะ วาย อ้าว เอ๊ะ โอ้ย เฮ้ย มันจะมากเกินไปแล้วนะ
เย่ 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 ไปดีกว่า
ต้องเป็นยายใบตองแน่ <laughs> ใบตอง อยู่ไหน
ฮะ หา
อย่าทำไรลูกฉันนะ
ทุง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 
แม่ ไม่นะ โอ๊ย ทำไงดี ทำไงดี ฮะ หา
เปิดประตูเดี๋ยวนี้ ยายใบตอง
สวัสดีจ้าตุงตุง
เอ๊ะ ฮะ เอ๊ะ
คุณตำรวจคะ มีคนบุกรุกค่ะ เย้ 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 วู้ เย้ เย้